ข่าวนี้ข่าวใหญ่เหมือนกันค่ะ แต่ว่าอาจจะไม่ใหญ่เท่ารัสเซียยูเครน แต่ว่าที่สำคัญก็คือไทยนะคะ มีชื่อเกี่ยวข้องโดยตรงด้วยค่ะ คุณผู้ชมคะ ก็คือเรื่องของ เอกสารธนาคารเครดิตสวิสหลุดออกมาค่ะ ทำให้เหล่านักข่าวสืบสวนสอบสวนทั่วโลกเนี่ยนะคะ หยิบไปพิจารณาดูนะคะว่าเอ๊ะบัญชีที่เป็นลูกค้าของเครดิตสวิสซึ่งเป็นธนาคารที่เชื่อได้ว่าเก็บความลับของลูกค้าดีที่สุดในโลกเนี่ยนะคะ เพราะว่ากฎหมายของสวิตเซอร์แลนด์เอื้อให้เนี่ยมีใครบ้าง ผลปรากฏว่าพบโยงใยกับนักการเมืองคอร์รัปชันและอาชญากรเต็มไปหมดเลยค่ะ พบที่ไทยด้วยกว่าพันรายชื่อเลยค่ะคุณผู้ชม เรื่องของเรื่องมีอยู่ว่าเมื่อต้นสัปดาห์ที่ผ่านมาค่ะสำนักข่าวต่างๆเนี่ยเปิดออกมาพร้อมกันเลยนะคะ มียิง teaser ก่อนด้วย ไม่ว่าจะเป็นสำนักข่าว The Guardian สำนักข่าว The New York Times นะคะ หรือว่าถ้าไทยเนี่ยก็มีประชาไทยเนาะที่ไปร่วมขุดร่วมคุยกับเขาสำนักข่าวเหล่านี้นะคะ รายงานตรงกันค่ะว่ามีเอกสารหลุดจำนวนมากมาจากธนาคารเครดิตสวิสค่ะ ซึ่งเป็นหนึ่งในสถาบันทางการเงินที่โด่งดังที่สุดในโลกเลย เอกสารหลุดนี้บอกอะไรเราบ้าง เอกสารหลุดนี้นะคะ บอกให้เห็นอย่างแรกเลยก็คือความรวยอ่ะพี่กอย่า ความรวยของผู้ใช้บริการ แต่ว่าความรวยของคนธรรมดาคือเศรษฐีก็มีอยู่เยอะแยะก็ไม่เป็นอะไรไง แต่ว่าลูกค้าหลายรายนะคะ ปรากฏว่ามีทั้งชื่อคนที่เคยถูกตัดสินหรือว่าเคยถูกแฉแล้วว่าอยู่ในเครือข่ายยาเสพติดเกี่ยวข้องกับการฟอกเงินการค้ามนุษย์การคอร์รัปชันแล้วก็รวมถึงอาชญากรจากอาชญากรรมอื่นๆทั่วโลกเลยค่ะ ซึ่งที่ผ่านมาทำไมเราไม่รู้นะคะ เพราะว่านโยบายเรื่องความลับของลูกค้าของธนาคารเนี้ย มันดีมากๆเลย เพราะว่า กฎหมายของสวิตเซอร์แลนด์เนี่ยเขาก็มีกฎหมายทางการเงินพิเศษเนาะทำให้ธนาคารสวิสเนี่ยมันแข็งแกร่งแล้วก็เป็นที่ที่หลายๆที่เนี่ยเอาเงินมาเก็บไว้นะคะ แต่ว่าในขณะเดียวกันเนี่ยมันก็ถูกตั้งคำถามมาหลายปีแล้วแหละว่ารักษาความลับดีขนาดนี้เนี่ยแล้วเรื่องของความโปร่งใสจะทำยังไงก็ถูกตั้งข้อสงสัยว่าที่ผ่านมาเนี่ยเอื้อให้อาชญากรสะสมความมั่งคั่งหรือเปล่านะคะ เรามาดูรายละเอียดกันดีกว่าค่ะ รายชื่อที่หลุดออกมาเผยถึงบัญชีต่างๆกว่า 18,000 รายชื่อนะคะ ซึ่ง บัญชีเหล่านี้นะคะ 18,000 บัญชีเนี่ยมันเกี่ยวข้องกับลูกค้าโยงใยไปถึงลูกค้าของธนาคาร 30,000 กว่าลูกค้าทั่วโลกเลยค่ะ รวมแล้วมูลค่าเงินทั้งหมดเนี่ยนะคะกว่า 3.5 ล้านล้านบาท แต่ว่าที่หลุดออกมาแค่ 18,000 บัญชีเนี่ยนะคะคุณผู้ชมมันไม่ใช่บัญชีทั้งหมดทั้งก้อนของธนาคารนี้นะคะ จริงๆแล้วธนาคารนี้เนี่ยมีลูกค้า 1.5 ล้านรายเนาะอันนี้มันหลุดออกมาแค่ชุดเดียวเท่านั้นเอง ซึ่งข้อมูลชุดนี้หลุดออกมาก็ถูกส่งต่อไปให้หนังสือพิมพ์แห่งหนึ่งของเยอรมนีค่ะทำให้หนังสือพิมพ์แห่งนี้เนี่ยดูแล้วโอ้โห ต้องการระดมกำลังจำนวนมากเลยก็เลยส่งต่อให้นักข่าวสืบสวนสอบสวนทั่วโลกเลยค่ะก็อย่างที่บอกไปนะคะก็มีทั้งThe Guardian เนาะของอังกฤษThe New York Times ของสหรัฐอเมริกาฝรั่งเศสก็เลอมงในประเทศไทยเนี่ยนะคะประชาไทยก็ได้มาด้วยเหมือนกันเพื่อให้สำนักข่าวเหล่านี้ร่วมค้นหาเครือข่ายอาชญากรรมในประเทศตนเองค่ะ ซึ่งมันหลุดออกมาแล้ว1เดือนแล้วล่ะค่ะคุณผู้ชมคะแต่ว่าระหว่างที่ผู้สื่อข่าวทำงานมา1เดือนหลังจากนั้นเนี่ยก็พบเส้นทางทางการเงินหลากหลายสายเลยค่ะอย่างเช่น นะพบว่าเอ๊ะลูกค้าของธนาคารเนี้ยมีบัญชีของเครือข่ายค้ามนุษย์ในฟิลิปปินส์ด้วยหรือว่ามีบัญชีของนักลงทุนชาวฮ่องกงที่ถูกขังคุกไปแล้วเมื่อปี2ปีก่อนในข้อหาติดสินบนเจ้าหน้าที่ด้วยแล้วก็มีบัญชีของมหาเศรษฐีที่อยู่เบื้องหลังของคดีฆาตกรรมนะคะที่เลบานอนหรือว่ามีบัญชีของบรรดานักการเมืองหรือว่าผู้บริหารบอร์ดบริษัทน้ำมันของเวเนซุเอลาในขณะที่ตอนนี้
อืม
ในช่วงที่ผ่านมาเวเนซุเอลาก็คือ ประสบกับภาวะวิกฤตเงินเฟ้ออย่างหนักจนทำให้แบบคนต้องลี้ภัยแล้วก็อยู่ในเวเนซุเอลาไม่ได้เพราะว่าเศรษฐกิจพังไปหมดเลยเนี่ยนะคะแต่ว่าในขณะเดียวกันก็พบว่าเอ้าเงินของพวก บอร์ดบริษัทน้ำมันเนี่ยมันอยู่ในธนาคารในสวิตหมดเลยนี่นาตลอดจนนักการเมืองอียิปต์แล้วก็ยูเครนค่ะที่ร่ำรวยจากการคอร์รัปชันพวกนี้เป็นลูกค้าของธนาคารทั้งหมดเลยค่ะ ในหลายๆประเทศที่พบนะคะเขาก็จัดอันดับมาค่ะว่าเอ๊ะมีบัญชีของคนที่อยู่ในประเทศไหนเนี่ยมากที่สุดนะ รายชื่อมีอย่างนี้ค่ะพี่กอย่ามีทั้งเวเนซุเอลา
อืม
อียิปต์ยูเครนและประเทศไทยค่ะติดอันดับด้วยนะคะซึ่งตัวเลขของประเทศไทยเนี่ยพบว่ามีมากกว่า
อืม
1,000 บัญชีค่ะแต่รายละเอียดตรงนี้เนี่ยนะคะยังออกมาไม่หมดนะคะคือพลอยก็ไปตามอ่านข่าวของสำนักข่าวประชาไทยต่อว่าเอ๊ะมันมีใครบ้างนะแต่ประชาไทยบอกว่า ตอนนี้พยายามคุยไปเนาะทีละชื่อ2ชื่อแล้วก็ส่วนสำคัญของการทำข่าวสืบสวนสอบสวนเนี่ยก็คือเราต้องส่งไปให้เจ้าตัวได้มีโอกาสแก้ตัวก่อนถึงจะลงได้ทีเดียวเพื่อเป็นการแฟร์กับคนที่โดนชี้โดนระบุตัวนะคะพี่กอย่าเพราะฉะนั้นเนี่ย
อืม
ตอนนี้ในเว็บไซต์ประชาไทยอ่ะมีแค่หินว่า มันเป็นคนที่อยู่ในแวดวงธุรกิจที่เคยอยู่ในไทยแต่ตอนนี้อยู่ต่างประเทศแล้วพบว่าอะไรแบบนี้เนาะยังไม่มีการเปิดชื่อมาตรงๆว่าคนนี้เกี่ยวข้องเนาะแต่ว่าพลอยก็ไปเอาน้ำจิ้มมาให้คุณผู้ชมดูค่ะก็เอามาจากประชาไทยเนี่ยแหละค่ะลองไปอ่านดูได้ยาวมากเลยนะคะ บัญชีนึงอย่างเช่น มีบัญชีนึงเป็นของชาวยุโรปคนหนึ่งที่ทำธุรกิจในประเทศไทยตั้งแต่ทศวรรษ 1980 ค่ะก็ประมาณ 30-40 ปีที่แล้วนะคะแต่ว่าขณะนี้ชาวยุโรปคนนี้ไปทำธุรกิจที่ประเทศอื่นแล้วค่ะแล้วก็ชื่อของผู้ชายคนนี้ที่เปิดบัญชีในประเทศไทยเนี่ยนะคะ เป็นเขามีชื่อในเอกสารอื่นที่มันเคยหลุดออกมาด้วยนะอย่างเช่นเอกสารปานามาเนี่ยก็แปลว่าน่าจะเป็นตัวเบ้งอยู่นะคะเนี่ยอันนี้เป็นบัญชีแรกค่ะส่วนบัญชีที่2นะคะก็เป็นบัญชีของชาวต่างชาติเหมือนกันเนาะที่เปิดมาจากในประเทศไทยนะคะแล้วชาวต่างชาติคนนี้มีชื่อในบัญชีสมาคมผู้สื่อข่าวสืบสวนสอบสวนนานาชาติด้วยก็คือถูกแบบบรรดานักข่าวสืบสวนสอบสวนนานาชาติเนี่ยหมายหัวไว้นะคะเพราะว่าเขาเนี่ยเป็นเจ้าของบริษัทในไซปรัสแล้วก็หมู่เกาะซีเชลนะคะซึ่งก็เป็นที่ที่เขาเรียกว่าเป็นแบบสวรรค์ภาษีใช่ไหมอ่ะเป็นที่ที่คนจะไปเปิดบริษัทเพื่อที่จะ
อืม อืม
พูดว่ายังไงอ่ะ
หลบเลี่ยงภาษี
นี่นักเศรษฐศาสตร์สาวของเราขอบคุณค่ะ อันนี้เป็นตัวอย่างนะคะแล้วก็มีตัวอย่างของผู้ถือบัญชีชาวไทยด้วยค่ะ มีคนไทยคนหนึ่งนะคะถือบัญชีของ Credit Suisse ไว้แล้วคนเนี้ยเคยถูกพิพากษาว่าฉ้อโกงโดยศาลอุทธรณ์เมื่อ5ปีก่อนนะคะอันนี้ก็เป็นตัวอย่างแค่3บัญชีเนาะแต่ว่าก็มีภาพรวมมาค่ะว่าผู้ถือบัญชี Credit Suisse ในไทยอ่ะจริงๆแล้วมีมาจากหลายพื้นเพมากเลยนะคะอย่างเช่น ชื่อที่เจอมาก็มีมาจากอุตสาหกรรมอัญมณีมีเจ้าของโรงแรมมีนักธุรกิจอสังหาริมทรัพย์เป็นต้นค่ะ สำนักข่าว The Guardian ก็รายงานถึง เขายกตัวอย่างคนนึงด้วยเนาะสำนักข่าว The Guardian เนี่ยเขาบอกว่าผู้ชายคนนี้ชื่อสตีเฟน เชตเตอร์โฮมส์นะคะเป็นนักเทคนิคชาวสวีดิชที่เปิดบัญชีเมื่อปี 2008 เคยอยู่ในประเทศไทย แล้วก็ต่อมาเนี่ยหลังจากปี 2008 เนี่ยนะคะเขาก็ถูกตัดสินว่าเกี่ยวข้องกับขบวนการค้ามนุษย์ในฟิลิปปินส์ค่ะพี่กอย่าจนปี
อืม
2011 เนี่ยเขาต้องโทษประหารชีวิตค่ะแต่ว่าก็ปรากฏว่าแบบถึงโดนบอกแล้วว่าอยู่ในขบวนการค้ามนุษย์ในฟิลิปปินส์นะแล้วก็ถูกตัดสินว่าประหารชีวิตเนี่ยนะคะไม่แน่ใจว่าถูกประหารไปหรือยังเนาะแต่ว่าถูกตัดสินแล้วเนี่ยแต่เขาก็พบว่าบัญชีตัวเนี้ยมันเป็นความลับเสียจนมันยังไม่ได้ถูกระงับอะทั้งที่หลักการโดยทั่วไปเนี่ยเวลาที่เจอว่าใครอยู่ในคดีที่เกี่ยวข้องกับการค้ามนุษย์เนี่ยสิ่งที่เราน่าจะคิดได้ก็คือมันก็ควรที่จะถูกอายัดบัญชีหรือเปล่าเพื่อที่จะแบบ freeze การกระทำทุกอย่างไว้เพื่อที่จะได้track ไปตาม รายชื่อของคนที่เกี่ยวข้องทางการเงินอันนี้เนี่ยค่ะแต่ว่าบัญชีของธนาคารเครดิตสวิสเนี่ยก็ไม่ได้ปิดลงนะคะแม้ว่าจะเป็นชื่อของผู้ชายคนนี้เลยก็ตามเนี่ยแล้วก็มี คนเคยไปถามตัวแทนกฎหมายของเขานะคะว่า ทำไมผู้ชายคนนี้ถึงต้องเปิดบัญชีธนาคารเครดิตสวิสด้วยทั้งที่ช่วงนั้นเนี่ยอยู่ในประเทศไทย คนที่ตอบเนี่ยนะคะเป็นตัวแทนทางกฎหมายของคุณเชสเตอร์โฮมเนี่ยแหละที่เกี่ยวข้องกับคดีค้ามนุษย์เนี่ยแหละเขาตอบว่าก็อธิบายสิว่าตอนอยู่ในไทยอ่ะอยากวางเงินไว้ในธนาคารไทยหรือว่าอยากวางเงินไว้ในธนาคารสวิสมากกว่ากันอันนี้ก็
อืม
ตอบได้หลายอย่างเนาะไม่แน่ใจเหมือนกันแต่ว่า
ค่ะ
โอเคก็หมายความว่า อย่างเขาก็มั่นใจว่า Credit Suisse จะสามารถที่จะแบบรักษาความลับของเขาแล้วก็รักษาก้อนเงินก้อนนี้ของเขาได้แม้ว่าเขาจะถูกพบแล้วว่าเกี่ยวข้องกับอาชญากรรมอย่างนี้เนี่ยนะคะอย่างไรก็ดีค่ะหลังจากที่เอกสารชุดใหญ่นี้ถูกเปิดเผยมานะคะโดยสำนักข่าวต่างๆทั่วโลกเนี่ยก็ธนาคารเครดิตสวิสก็ออกมาแถลงการโต้ตอบค่ะคุณผู้ชมว่า ไม่ได้เป็นดังที่กล่าวหาทุกประการนะคะแล้วก็ยืนยันว่าตนเองเนี่ยดำเนินการสุจริตตามที่กฎหมายสวิตเซอร์แลนด์เอื้ออำนวยค่ะซึ่งก็ทำให้ตอนนี้ point focus ของคนก็มาดูว่าเอ๊ะจริงๆแล้วสวิตเซอร์แลนด์ต้องมีส่วนรับผิดชอบด้วยหรือเปล่าที่ปล่อยให้สภาพแวดล้อมทางกฎหมายเนี่ยเอื้อให้เกิดเหตุแบบนี้เกิดขึ้นค่ะ
Explainer 2021 เล่าตั้งแต่ต้นเรื่อง หนังสือรวมสรุปเหตุการณ์ตลอดปี 2021 คดีผู้กำกับโจ้สุดสะเทือนขวัญ ความเคลื่อนไหวในรัฐบาลขย่มเก้าอี้นายก การชุมนุมของกลุ่มเยาวชน น้องเทนนิส ข่าวดีของคนทั้งประเทศ Explainer 2021 เล่าตั้งแต่ต้นเรื่องทั้งเรื่องราวในไทยและต่างประเทศ บันทึกทุกบริบทตั้งแต่ต้นจนจบกับขวบปีแห่งความหวังของคนทั้งโลก หนังสือเล่มแรกโดยกองบรรณาธิการข่าว workpoint today สั่งซื้อได้แล้ววันนี้ทาง Lazada และ Shopee